เทศไปตาม ที่ว่าใครก็ไม่มีเวลาจะมาดูโทรศัพท์หรอกจ้า ยายนงเฮ็ดไร่แปลง พักผ่อนก็สิมาอยู่น้องป่าทุกวันทุกวัน เฮ็ดเกษตรเลี้ยงอาชีพเป็นอาเกษตร ทำสวนทำไร่ทำนา ทุกวันทุกวันก็ลงทุกวัน เยี่ยมบ้านก็เยี่ยมกันทุกวัน แจ้งเข้ามาให้ทราบได้เด้อ พอเน็ตนั้น ฟังนั้นก็เป็นหนทางฟังนี้ก็เป็นหนทาง นี่คือหนทางตัดมาที่ ครับสวัสดีงามๆเพี้ยนเพี้ยนทุกคน หรือว่าอยู่ได้ต่างแดนต้าหัวป่านะ ป่าไร นะมานั่ง บ้านอยู่ติดถนนใหญ่ ขนาดอยู่ไห่อยู่สวนลิ้นนะเพี้ยนเพี้ยน สำนี้ก็ สิลีกเลียงใส่เวลาอื่นก็บ่ได้ ใจนงเฮ็ดไร่แปลง พักผ่อนก็สิมาอยู่น้องป่าทุกวันทุกวัน ทุกองได้เด้อ ให้กำลังใจกันแด้ เพื่อนเพื่อนทุกคนเหมือนเดิม ก็มีเพื่อนเพื่อนมาชมย้อนหลังให้ทุกวันทุกวัน ขอบพระคุณได้หลายสำหรับผู้ชมย้อนหลังให้ ที่มีน้ำใจแบ่งปันให้ยายนงจ้า ยาย ทางน้องอื่นก็บ่เหมาะสม ไปทางพุ่นก็เป็นหนทางหลวงเฮ็ดเกษตรเลี้ยงอาชีพเป็นอาเกษตร ทำสวนทำไร่ทำนา ทุกวัน การไปเยี่ยมเพี้ยนก็ยาก เราก็เฮ็ดบ่ได้สะดวกปานใด ยายนงก็สิไปเต้นไปรำคือบ้านคือเมียงเขาก็บ่เป็นเด้อเพี้ยนเพี้ยน ตลกตะแลงก็ไม่ทำมาตั้งแต่อายุ เป็น เด็ก พ่อแม่ค่ะอยู่สำใดบ่แม่นอยู่ในบ้านสำเด้อ อยู่กลางป่ากลางดงซ้ำเด้อบ้านยายนงน่ะ มีขึ้น ต่ออีกแล้ว ยายนงก็สิไปเต้นไปรำคือบ้านคือเมียงเขาก็บ่เป็นเด้อเพี้ยนเพี้ยน ตลกตะแลงก็ไม่ พี่น้องป้องปายทุกท่านทุกคน ยายนงก็สิผสมประสานกันไปเล็กๆน้อยๆขอโทษได้หลายเด้อขันบ่ได้ไปตอบคอมเมนต์ก็ได้ บ่ได้เข้าไปเยี่ยมบ้านเพี้ยน ก็ขอโทษหลายๆ มื้อนี้ โทรศัพท์ใหญ่นงบ่มีสัญญาณมื้อนี้ กับเพี้ยนทุกคน สวนเฮ็ดเกษตร ทำเกษตรมาตั้งแต่เป็นคนมาจ้ายายนงอยู่สำใดบ่แม่นอยู่ในบ้านสำเด้อ อยู่กลางป่ากลางดงซ้ำเด้อบ้านยายนงน่ะ ครับสวัสดีงามๆเพี้ยนเพี้ยนทุกคน หรือว่าอยู่ได้ต่างแดนตะ นั่งชมบรรยากาศเย็นๆใต้ต้นบักพร้าว เสียปลาให้อาหารปลา เพราะว่าสะดวกสบายดีมาอยู่ห้องนี้ รู้สึกว่าสบายสบายจ้า ผู้ใดก็ไปเรื่อยๆเฉยๆซาๆไปอย่างนี้นะ สิบนาทีว่าจะได้หรือเปล่า เพี้ยนบอกเข้ามากระสมยอด ไม่มีอาชีพอะไรหรอกจ้า ที่มั่นคงค่ะ ลงคลิปต้องนอนจังเลย ยายน้องสิขอจับยี่อยู่ส่วนป่าส่วนป่าอ้อย กลับมาแล้วก็มาบงมาหดอยู่นอกนี่อีก จ้า ผู้ใดก็ไปเรื่อยๆเฉยๆซาๆไปอย่างนี้นะ คงได้เด้อ ให้กำลังใจกันแด้ เพื่อนเพื่อนทุกคน เป็น ก็ทำไปแบบ มีประสบการณ์ของตัวเอง วันนี้ โทรศัพท์ใหญ่นองบอมีสัญญาณเมื่อเนี่ยทุกวันทุกวันก็ลงทุกวัน เยี่ยมบ้านก็เยี่ยมกันทุกวัน อยู่ห้วยลาด บ้านใหม่ศรีอุบลแต่ยายนงอยู่กับไร่กับสวน ยายนงก็บ่ได้อยู่บ้านอยู่เมียงหรอก มาเฮ็ดบ้านอยู่หนำไฮอยู่หนำ มวยมองอยู่ ปลอดภัยคือน้องป่า ทางนั้นก็เป็นห้นทางอีก มันเข้าไปในสวนก็เป็นห้นทางอีกนี่แต่เสียงรถเสียงลาเต็มทิศ จ้า ผู้ใดก็ไปเรื่อยๆเฉยๆซาๆไปอย่างนี้นะ เอง ทำไร่ทำนาทำสวน ขอโทษได้หลายเด้อขันบ่ได้ไปตอบคอมเมนต์ก็ได้ บ่ได้เข้าไปเยี่ยมบ้านเพี้ยน ขอโทษหลายๆ อยู่สวนป่าสวนป่าอ้อย กลับมาแล้วก็มาบงมาหดอยู่นอกนี่อีก ผสมย้อนล่างให้ ที่มีน้ำใจแบ่งปันให้ยายนงจ้า ยาย ชมกันทุกวัน มาส่งหลานสูง กินกินกิน